มาดูดีกว่านะคะคนคนนี้ค่ะใครที่ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลนะคะสำหรับเรื่องของของตุ๊กตา โดยเฉพาะตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ มีการประกวดเนี่ยอะไรที่มันแบบเคลื่อนไหวได้มนุษย์เนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ตุ๊กตาเขาก็มีการจัดประกวดเหมือนกัน แล้วก็สวยมากๆ โดยเฉพาะใครที่หลงไหลคงจะแบบชอบมากเลย เป็นการประกวดนะคะที่เรียกว่า Miss Beauty Doll ค่ะ คุณวิกนะคะเทวริตวิชุประภาเนี่ยเจ้าของการประกวด Miss Beauty Doll นะคะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคือเริ่มต้นเลยคือชอบมากชอบการประกวดนางงามมาก แล้วก็รวมไปถึงเป็นคนชอบถ่ายรูป ก็เลยเอาบาร์บี้เนี่ยลองมาถ่ายรูปดู พอลองถ่ายไปถ่ายมาก็เลยมีไอเดีย เออ เราน่าจะทำเวทีประกวดสำหรับบาร์บี้เนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะเธอเอ่อคุณวิกเนี่ยนะคะก็เลยจัดขึ้นนะคะจัดเวที Miss Beauty Doll ขึ้น จัดมาแล้วไม่น่าเชื่อเราอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าจัดมา เก้า ปีแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งปีแรกๆเนี่ยไม่มีใครสนใจไม่มีคนสนใจเลย คุณวิกอะก็เลยเอาตุ๊กตาบาร์บี้ของตัวเองอะแหละมาแต่งตัวเป็นประเทศต่างๆ แล้วก็มาถ่ายรูปเหมือนกับประกวดกันเองเหมือนเล่นคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะคะจนสุดท้ายค่ะ ในปีที่ เก้า ในปีนี้เนี่ยนะคะ มีคนสนใจมากๆค่ะ ส่งเข้าร่วมการประกวดเนี่ยทั้งหมด ห้าสิบเก้า ประเทศ
โอ้
แล้วก็อยู่ในช่วงของการตัดสินอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีผู้เข้ารอบทั้งหมดเนี่ยสิบห้า คนแล้วด้วยค่ะ แล้วก็มีการแบบแซวนางงามกันจริง ๆ ด้วย มีมุกตลก มีการเก็บตัว มีการไปถ่ายสถานที่จริงต่างๆ น้ำตกทะเลหาดทราย คือเหมือนเวทีระดับโลกเลยนะคะ ซึ่งมีเวทีของไทยของเราอีกด้วยนะคะอีกหนึ่งเวที ก็ชื่อว่า Miss Beauty Doll Thailand นั่นเอง เป็นการคัดบาร์บี้ของคนไทยเนี่ยมาประกวดกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บตัวอีกเหมือนกันในเข้ารอบ สิบห้า ตัวนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการตัดสินเกณฑ์การตัดสินแต่ละเกณฑ์เนี่ยนะคะ คือจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำชุดประจำชาติใช่
ดูสิ
ของความสวยงามของหน้าตาของแต่ละประเทศเนี่ยมันจะบ่งบอกใช่ไหมคือเดี๋ยวนี้เวลาเราซื้อตุ๊กตา มันจะมีร้านที่รับโมหน้าตุ๊กตา
ค่ะ
จะทำให้มันเป็นแบบอุ้ยทาตาเพิ่มติดขนตาหรือล้างหน้าหมดเขาจะมีโมใช่ไหม
นี่นี่นะออกเอเชียหน่อยออกจีนจีนนิดนึง
นี่ก็คือเขาก็มีการทำเข้าประกวดใครสนใจลองเข้าไปดูนะคะที่ facebook dot com slash miss beauty doll นะหรือว่า miss beauty doll dot com นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณวิกกันค่ะ
ปีนี้ช่วงเดือนธันวาถึงมกราคมจะเป็นช่วงเปิดรับสมัคร ซึ่งคนทั่วโลกเลยรวมทั้งคนไทยเนี่ยสามารถสมัครเข้ามาได้ จนมาถึงมิถุนาเนี่ยเราก็จะคัดเข้ารอบเป็น semi-final เหลือ สามสิบ ประเทศ พอ สามสิบ ประเทศเนี่ยก็จะมาถ่ายแบบ แล้วก็คัดเหลือ สิบห้า ประเทศ แล้วพอหลังจาก สิบห้า ประเทศเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยฮะคือ สิบห้า ประเทศที่เข้ารอบมาแล้ว ก็จะคัดออกคราวนี้จะสัปดาห์ละคนแหละ ไปจนจบที่ ห้า คนสุดท้ายอ่ะสังเกตดูนะฮะอย่าอย่าคิดว่าตุ๊กตาทุกตัวหน้าเหมือนกันหมด อันนี้คือสาวงามจากประเทศเซาท์แอฟริกา ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยจะมีทั้งคนคนขาวผมบลอนด์กับคนดำที่เป็นนิโกรแต่อย่างเงี้ยเขาจะรู้ลักษณะเหมือนเป็นลูกครึ่ง ระหว่างคนขาวกับคนดำ เพราะฉะนั้นเขาก็เหมาะกับการที่จะ present เซาท์แอฟริกา week แรกเนี่ยเราประกวดเป็นชุดไทยประจำชาติ คอนเซปต์ก็คือชุดไทยที่สามารถใช้เป็นชุดประจำชาติในการประกวดนางงามได้ กรรมการเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชุดแม่โพธิ์ศพก็คือเทพีที่ให้ให้กำเนิดข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งมันก็ตรงกับคอนเซปต์ความเป็นไทย เขาก็เลยได้รางวัลนี้ไป อันนี้คือเออคุณเวโรนิก้ากอนซาเลสนางงามจากเอกวาดอร์ผู้ชนะปี สองพันสิบสี่ คือปีที่แล้วนะครับที่เห็นอัญมณีอยู่เนี้ยคือเป็นพลอยเป็นเพชรจริง มีมูลค่ามงกุฎเนี้ยอย่างปีเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นไพลินสีน้ำเงิน เพราะธีมเป็นเหมือนแบบว่าความงามกำเนิดจากสายน้ำอะไรอย่างเงี้ย อย่างปีแล้วธีมเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นขนนกนกยุงอะไรอย่างเงี้ยฮะนี้ชนะเพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะ beauty <laughs> สวย แต่นานๆทีจะมีผมบลอนด์คนนี้ที่เขาได้เพราะเขาสวยแล้วเขาถ่ายรูปขึ้น เพราะเราประกวดจากการถ่ายรูปอย่าลืม คือใครที่ถ่ายรูปขึ้นกล้องถ่ายแบบออกมาสวย present สินค้าได้ดี ก็จะได้คะแนนดี เขาก็จะสู้ขับเคี่ยวมากับมิสอินเดียที่ได้รองอันดับหนึ่งจนจนถึงวันสุดท้ายก็ชนะไปเส้นโค้งสุดท้าย
สุดยอดไหมล่ะ
โอ้โห
โอ้โห
คนเขามีจินตนาการอ่ะคือคุณวิกเขาเขารักเขาหลงไหลในสิ่งที่เขาทำอ่ะเพราะฉะนั้นจินตนาการของเขาเนี่ยทำให้เราเห็นภาพตามเขาเลยอ่ะนึกออกไหมคะคือถ้าเป็นเราให้เกดไปนั่ง
เนอะ ใช่
present ตุ๊กตาประกวดแบบเนี้ยคงไม่มีใครเชื่อเกดแน่ๆแต่ฟังคุณวิกแล้วเกดแบบเกดจินตนาภาพตามแล้วแบบเฮ้ย
เออ เฮ้ยมันใช่
เคลิ้ม
ใช่
อ่ะ
ตาม
เลยอ่ะ
มันใช่คือมันเริ่มเกิดจากการที่แบบหลายคนอยากประกวด
จริง
แต่ตัวเราเองไม่มีศักยภาพพอเราก็เลยแบบเฮ้ยเราส่งตุ๊กตาเราก็ได้เออ
อ๋อ เออเจ๋ง
มันก็เลยแบบ เออ มันก็มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
นะ ค่ะ
สุดยอดค่ะ
เห็นไหม
อืม
อ้าว